ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการสอบถามค้นหาข้อมูลจากตาราง Attribute นะคะในกรณีนี้ที่เราได้ใช้กันก็คือการ export อี เอ นะคะหรือขอบเขตตำบลออกมาเพื่อทำ อี เอ นั่นเองนะคะ วิธีการที่เราใช้กันนะคะขั้นพื้นฐานก็คือการเปิดตาราง Attribute นะคะโดยการคลิกขวา Open Attribute ออกมา การค้นหานะคะเนื่องจากเป็นจะได้ไม่ต้องสกอร์เมาส์หานะคะ ง่ายต่อการค้นหา เลือก Column Filter นะคะเป็นการค้นหาจากคอลัมน์ที่เลือกนะคะ ตรงนี้เราจะค้นหาจากอะไร เราจะค้นหาจากชื่อตำบลนะคะ ชื่อตำบลเราก็เลือกตำบลมา ตำบลนี้จะเลือกเป็นตำบลปานบุรีนะคะ เสร็จแล้วกด Apply เมื่อกด Apply ปุ๊บ ระบบก็จะโชว์บนหน้าต่างนะคะ จะโชว์ตำบลปรานบุรีตามการค้นหาของเรานะคะให้เราเลือกออกมา แล้วก็ลองกดตรงนี้ Zoom Map to Selected Rows ก็คือการซูมไปในส่วนแถวที่เลือกนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ผลการค้นหาของเราก็มาแล้วก็คือปราณบุรีนั่นเองนะคะ หรือนอกจากนี้ยังสามารถที่จะค้นหาได้จากช่องอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่น Fix ไอ ดี อี เอ Code อี เอ Type ชื่อตำบลนะคะ ชื่อเทศบาล ปีนะคะ ตามรายการที่ปรากฏบน drop down list ตรงนี้นะคะ